เห็นไหมเขามาขอโชคลาภ มีตังค์แล้วต้องรวยลูกศิษย์ท่านมีตังค์หมดนะก็รวยอยู่แล้วใครมาที่ก็ต้องรวยตามรวมทั้งผมด้วยทีมงานถ่ายก็ต้องรวยเออจะบอกให้ท่านผู้ชมอ่าออกจากถ้ำมาแล้วนะไปทางไหนต่อหมุนหาทิศทางหน่อยโอ้นี่นี่นี่มีโบสถ์หลังเล็กอยู่ โบสถ์หลังเล็กที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยโบสถ์เก่าโบสถ์แก่ที่อยู่กับวัดท่าไม้เนี่ยนะผู้ชมนี่หลวงปู่ลุ่งนะเดี๋ยวถอดเกิบก่อนเอ้ย เขาเขาบอกถอดเกิบผมก็เลยจำเข้ามา นี่อ๋อเขามีคนสักการะ อันนี้เป็นรูปปั้นนะครับที่อยู่หน้าโบสถ์หลังเล็กเนี่ยเป็นรูปปั้นของหลวงปู่ลุ่งนะหลวงปู่ลุ่งเนี่ยเดิมทีนะท่านไม่ได้อยู่วัดนี้นะท่านอยู่วัดท่ากระบือนะครับท่ากระบือเลยจากนี้ไปประมาณสักห้าหกโลพอดี ท่านเจ้าคุณนะพระอุเทนเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ลุ่งที่บวชอยู่วัดท่ากระบือโดยหลักการอย่างนั้นท่านเลยมามาสร้างวัดที่นี่ท่านก็เลยนำหลวงปู่ลุ่งมาด้วยคือท่านเป็นลูกศิษย์อ่ะแต่ถามว่าท่านทันหลวงปู่ลุ่งไหมไม่น่าจะทันนะผู้ชมนะ ดูตามอายุเนี่ยไม่น่าจะทันเพราะอายุท่านก็สักห้าสิบนะหลวงปู่ลุ่งนี่จากไปเป็นร้อยอ่ะมันไม่ทันนะแต่ท่านไปบวชที่วัดท่ากระบือนะผู้ชมบวชที่วัดท่ากระบืออยู่แล้วเนี่ยก็คือว่าแล้วก็มาสร้างรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ลุ่งไว้ที่วัดท่าไม้นะง่ายๆนะ นะครับเพราะที่นี่เป็นวัดใหม่นะผู้ชมนะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ นะครับวัดอยู่ใหม่และสร้างขึ้นใหม่แล้วก็หลวงปู่องค์แรกก็องค์นี้เลยนะที่นิมนต์สร้างเป็นรูปหล่อยืน ใช่ไหมฮะอ๋อนั่นหลวงปู่บุญนะนู้นหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ลุ่งเออนี่ระดับภาพมาหลวงปู่ลุ่งเป็นอาจารย์หลวงพี่อุเทน เออไปอย่างนั้นแต่มันต้องอย่างนั้นสิถึงจะถูกนะผู้ชมนะผมดับถูกนะนี่รอบโบสถ์เนี่ยจะมีเกจิอาจารย์พระเกจิอาจารย์แต่ละองค์แต่ละท่านที่อยู่เนี่ยไล่ไปเลยตั้งแต่หลวงปู่โตพรหมรังสีนะเมตตามหาบารมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะผู้ชมเดี๋ยวผมดูว่ามีองค์ไหนบ้างนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่ นะท่านผู้ชม แล้วก็ที่มองเห็นไกลๆเลยสัญลักษณ์แบบเดียวนี้เลยหลวงพ่อโอภาสี นะครับอยู่ที่บางมดนะวัดโอภาสีที่บางมดเนี่ยนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยนะอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอ้าวรอบรอบรอบดูนะผู้ชมมาพามาจนรอบเลยนะครับพามาจนรอบมาดูนี่ฝั่งนู้นต้องมีนะฝั่งนู้นน่าจะมีอันนี้ดิสำคัญพญานาคที่เราเห็นเมื่อกี้ก่อนเข้ามาท่านผู้ชม ที่เห็นก่อนเราเข้ามาเนี่ยอันนี้หางท่านนะ อันนี้ทหารแต่ว่าเศียรท่านอยู่ท่านนู้นเพราะดูสีนะผมดูสีเห็นไหมท่านลอดใต้โบสถ์นะครับ เหมือนท่านดูแลโบสถ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาดูแลโบสถ์ตรงเนี้ยนะดูแลพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่เนี่ยนะเขาเรียกว่าเฝ้าศาสนารักษาศีลนี่แหละท่านผู้ชมเรียกภาษาชาวบ้านนะท่านก็ ไปถึงด้านนู้นเลยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ นี่นี่เจ้าพ่อเสือ นะครับเจ้าพ่อเสือ อ่ะเดี๋ยวไปดูท่านผู้ชมว่าตรงนี้มีรูปปั้นของใคร อีกนะพระเถระหลวงปู่สดนะครับวัดปากน้ำนี่ท่านผู้ชม นะครับ ครูบาศรีวิชัยนะหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยท่านผู้ชม แล้วก็หลวงปู่มั่นภูริโต นะครับแล้วหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน <laughs> นี่กำลังร้อนแรง <laughs> หลวงพ่ออยู่นี่เองหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกำลังร้อนแรงหลวงพ่อสวเป็นไงหลวงพ่ออ๋อสบสบายดีอ๋อไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมถามเฉยๆนี่นะเกี่ยวโยงกับหลวงพ่อเงินอยู่ที่นี่ เขาบอกว่ามีเงินมีทองมีแก้วมีแหวนหลวงปู่แหวนนะครับ ดอยแม่ปังอยู่ที่เชียงใหม่นู่น นะท่านผู้ชมนะทางภาคเหนือมีครบเลยถ้ามาที่นี่ไหว้ครั้งเดียวครบบริบูรณ์นะอันนี้ที่สำคัญเลยวัดท่าไม้เนี่ยขาดองค์นี้ไม่ได้เลย พ่อแก่ฤาษีที่ท่านดูแลแล้วก็เป็นเจ้าตำรับตำราครูบาอาจารย์การครอบเศียร ครูบาอาจารย์การดูดวงต่างๆนี่นะนะ นี่คือพ่อแก่ พ่อครูพ่อแก่เนี่ยขาดไม่ได้สำนักสักยันต์ไหนก็แล้วแต่ต้องมีพ่อแก่จะวัดดังขนาดไหนก็ต้องมีพ่อแก่ที่เป็นตำนานเล่าขานเอาเลยเอาเนิ่นนานไปเลยเรื่องของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็ยังต้องมีเลยนะเออมีฤาษีไงมีฤาษีดาบสต่างๆนะท่านผู้ชมนะอ้าวไปเรื่องอื่น นะเลือกต่อเลยฮะท่านผู้ชมตรงนี้ผมพาโดยรอบมาแล้วนะเขามีเขาสักการะบูชาอยู่เขาไหว้ขอพรเขาอยากจะรวยงวดนี้เมื่อกี้เขาไปจับมาแล้วสามตัวหายละตัวหายละตัว นะเขาได้รวยแน่ๆไม่ต้องกลัวท่านผู้ชมนะที่ศาลาแก้วสารพัดนึกครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะผู้ชมนะมีมุมอีกมีที่ว่าอีกเนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่อีกเยอะเลยที่วัดท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ เออเดี๋ยว